ฮัลโหลฮัลโหลค่ะวันนี้เราก็อยู่กันที่วัดร่องขุนนะคะ จังหวัดเชียงราย ก็มากับเพื่อนสาวคนนี้ นี่ค่ะก็จะเป็นวัดนะคะ เออ โอเค เออ สวยไหม นู่นนู่นนู่น เขาบอกว่าให้มาตอนประมาณตอนช่วงเย็นเพราะว่าแสงจะสวยเวลาแสงตกกระทบอะค่ะ พอดีมีคนขอรูปกับถ่ายรูปกับดาราเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ขอบคุณค่ะ ถ่ายต่อโอ้โห Socialcam ต่อ
ถ่ายเสร็จแล้วโอเค นะคะ ก็มาเที่ยวสงกรานต์ค่ะ ก็พอดีแฟนบ้านอยู่ที่เชียงราย ก็มาแต่ก่อนอยู่ค่ะเดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่แล้วเดี๋ยวนี้ย้ายละ เดี๋ยวจะพาไปดูวัดมาข้างๆไหมนี่ เขาบอกว่าคือเป็นคาทอลิกค่ะ เป็นคาทอลิกเลยว่าเวลามาวัดก็จะอย่างนี้แหละไม่รู้จะทำอะไร มาเดินดูวัดไป ก็นี่ค่ะ นู่น นู่นซูเปอร์สตาร์ของเรา ทิกแท็กโทอยู่บนวัดสวยไหมจ๊ะ เนี่ยแหละ
เขาก็มีผ้านะ
อ่าฮะ อันนี้ค่ะ อันนี้ก็ซุปตายคนหนึ่ง มาแจกลายเซ็น
ไม่เป็นมิดแม็กซิมค่ะ
ปี
ปีนี้แหละ แล้วก็จบปีนี้แหละ
จบไปนี้ค่ะ อ๋อ คืนนี้จะมีปาร์ตี้โฟมนะคะทุกท่าน เดี๋ยววันนี้เราก็จะใส่ทูพีซเบาๆ โชว์ไขมันบางส่วน โอ๊ย โอ๊ยขอโทษขอโทษทำตัวไม่เรียบร้อยเลยน้องมาวัดสำรวมบ้าง ตอนนี้เขาเป็นเทรนถ่ายวิดีโอกันเป็นสีส้ม ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ่ายยังไง เห็นคนหนึ่งเขาถ่ายใครรู้บอกหน่อยนะจื้อ คงไม่อยากเห็นหน้าติ๊กเนาะคงอยากจะเห็นหน้าว่าวันนี้ก็แต่งตัวนี่ไงไม่เรียบร้อยเห็นปะใส่กระโปรงด้วย แค่นี้แล้วนะบ๊ายบายเพื่อนๆคิดถึงนะคะ จุบูจุบู ปิดไงอะ